ดีครับเจอกันอีกแล้วครับมื้อนี้ กับน้านายครับน้านายมาเยี่ยมมายามอีกแล้วมาธุระ
สวัสดีครับ
อีกแล้วครับผม เดี๋ยวจะให้น้านายเบิ่งนก ตัวหนึ่งให้ครับพี่น้อง ให้เราวิเคราะห์ให้ ว่าน้านายเรียกนกเรียกแบบใดเนาะครับพี่น้อง
เอามาเบิ่งดูก็เห็นนกงามเหมือนกันล่ะ
<laughs> เองใดสบายดี
สบายดีตัว
โอ้ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวจะเอานกไม้น้านายเบิ่งครับ ว่าเป็นแบบใด อากาศก็บ่ค่อยดีครับพี่น้อง ช่วงนี้ ว่าแต่ค่ำมาตกโลด นะครับเดี๋ยวผมไปเอานกมาให้น้านายส้มเบิ่งนะครับพี่น้องให้เราได้ถ่ายทอดวิชาให้มือใหม่เซียนใหม่นำ นะครับว่าเป็นแบบใดมีเรื่องหลายเรื่องอยู่ละถามกัน
ง่าข้อกับง่าม
เอาครับให้น้านายพิจารณาให้เบิ่งครับพี่น้อง เป็นไง
งาม
นกไม้ไหม นกไม้ไหม แต่ว่าขั้นได้ขันอยู่ แต่ว่านิ่งนิ่งนิ่ง
นี่บอก
แม่นครับนิ่งนิ่งเบิ่งขี่มันนั่นคือขี่เป็นกัน
ตากระนู่นสวดมอบข้อคือแววตาก็งาม
ครับ
แววตาดี คือเป็น นกใจดีได้เนี่ยเนาะ
แม่นสเลยบ่กามือไปเล่นมือนั่นแหละอยู่หลังบ้านเนาะ แต่ว่าตาผมมักตามันน่ะ
นั่นล่ะตามันใสดีเลยก็มันตานุ่น
ตานุ่นตานุ่นหมุกกุก
นุ่นมกกูกเลย
ปากน้อยๆ
เม็ดง่าข้อก็งาม อันนี้ปีกก็งามเบิ่ง ปิดหลังหมดเลยว่านอนห่มผ้าหน้าหนาว
ขอบตาคือเป็นอย่างนั้นวะนะขอบตาเนี่ย
มันมืดว่ะ
มันมืดมึงดูแกล้งไป
พี่
เอามึงดูแกล้งดู <laughs> พิจารณามึงดูครับ
แจ้ง
<laughs> คนดูพิจารณานก มึงดู เบิ่งสอตาสอตาบ่นั่นสอตาบ่เป็นหนังเลยนะนาย สอตาเป็นขนคือยังนั่นนายเห็นตอนนั้น
ปกติสอตา นกที่เฮาเห็นส่วนมากมันสิ
เป็นหนัง
มันสิ ดำมาแต่ปากเลย อันนี้มีขนคือยัง คนเอาอัน ทานมาแต้มไว้น้อยๆเนาะ
มีขนไหมล่ะนาย ผมก็ว่าอยู่รอมา ให้นายมาเบิ่งให้ อยู่หลังบ้านเฮานี่ล่ะ
บ่
ตัวนี้แม่น อยู่หลังบ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้ก็คันนกหลังบ้าน ฮอดอยากได้นำพู้นแหล้ว เลี้ยงก็ง่ายเว้าซื่อ ต่อก็ เร็ว ขึ้นเร็วเป็นต่อก็ง่ายนกมันบ่แม่นนกเอาใจยากนะ
อืม
มันเป็นนำสกุลนำเหล่ามัน
เป็นน้ำเรามันบ่ เป็นน้ำเรามันบ่
เป็นนำเหล่ามัน ปากก็ เป็นตาขันเร็วขนาด
อืม แม่นปากนี่ปากแต่ว่าเสียงนี่ ผมว่ามันสิเสียงกลางไปใหญ่พุ่นล่ะนายเบิ่งหูดังไหม
แม่น
เบิ่งหูดังไหม เสียงกลางไปใหญ่ล่ะแต่ว่านกอะผมว่านก คล้ายนกกุ๊กกุ๊ก
ดัง
กุ๊กหอยบ่วะ นายเบิ่งหัวมันแหมหั
หัวมันตัดบ่
วมันตัดแหม
มีแต่
อืม
สองกุกแอม เขาเอิ้นกุกหอยนะ
อืม สนับปีกบ่ทันได้นั่นปานใดเพราะว่าติดพะเนียดมาเด้
แม่น
ได้2 อาทิตย์
แต่ว่ามันถี่ยิบเลยไหมสนับปีกมันไหม
อืม เบิ่ง บ่ค่อยดิ้น
บ่ดิ้นดอกนกหัวเนี่ย
บ่ค่อยดิ้นนะนาย
ข้อเงียนๆจันๆบ่คือหมู่คอยาวคือนกเอี้ยง
อืม คอยาวคือนกเอี้ยงไปหยัง
<laughs> ขา มันดิ้น
แม่น
ขายาวๆคอยาวคือนกเอี้ยงเอ้ยว่าแต่เห็นคน
หมู่ยาวๆน่ะ เออ ว่าแต่เห็น
เอาโสเป็นโสตาย
ครับ
แววตามันก็คือจั่งนกใจมันดีนะ
อืม
มันบ่ได้เป็นนก เกิดนกหยัง จมูกนกนี่นะ
เบิ่งจมูกบักใหญ่แม่นาย
จมูกนกนี่นะหาลางโตจมูกใหญ่จมูกบานแต่ว่าเสียงบ่ใหญ่เด้
อืม เป็นคือกันมันเถาะ
อัน เออเป็นคือกันจมูกนกนี่มันอาศัยว่า ให้ มันเฮ็ดให้มันหายใจยามมันขันมันหยัง
ครับ
ตัวใดมันขันดีขันได้หมดมื้อพวกนกจมูกเปิดนะ
อืม
จมูกนกแคบๆหมู่นกขี้คร้านขัน
อืม
เมื่อยเร็ว
แม่นเนาะ
เบิ่งโลด
นะผมว่า
สังเกตเบิ่งเลยอันบางคน ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกว่าเพิ่นว่าอันหมู่อัน นกจมูกมันเปิด
อืม
ใหญ่ๆเพิ่นว่านกเสียงใหญ่
ครับ
มันบ่แม่น
อืม นายเบิ่งลายฝั่งนี้ดู
โต พอดีบ่ใหญ่บ่น้อย เนาะ งาม
อยากหดอยู่เด้เนาะ อยากหดอยู่
หมด
อยากหดอยากตื่นอยู่มันนกใหม่อยู่ ใหม่
แต่จักมื้อแล้ว
2 อาทิตย์
โอ้ย 2 อาทิตย์
ได้ 2 อาทิตย์
คันมันดิ้นมันดิ้นแล้ว
อืม ได้ 2 อาทิตย์
เดี๋ยว บ่พอ3 เดือนก็เอา ต่อคือเท่าอัน พ่อใหญ่อัน
ลุงโลด ลุงโลดตัว
ตะโลดบ่
แมนตะโลดนั่นแหละ
อันที่ขายปิ้งไก่นะ
แมนตะโลดแหละอยู่หลังบ้านเรา
อันพ่อใหญ่อยู่นำมันข้างคลองพ่อให
อยู่ข้างอยู่ข้างคลองลุงรัดครับแมน
ญ่รัด พ่อใหญ่รัด 3 เดือน ฮอดบ่ทันพอ3 เดือน
จวดเลย
จวดเลยจะเลย ได้หาโตเนาะ
เดี๋ยวมันเป็นจั่งใด นกใหม่มันก็ละวารันตีบ่ได้ดอกแต่ว่าคันว่าบ่มันซื่อ
แม่น
ว่าหม้องที่เราเอาเคยเอามาเลี้ยงซื่อ ก็บักอันนั้นคือกันบักสายหากันหมู่ว่าสิมาเอา หมู่ตาไก่อยู่อยุธยาว่าบักเสียนแมวนั่นปล่อยแล้ว
โอ้ย
หลุดหลุดหลุดกรง
โอ
โอ้้ยเสียดายขนาดเลยว่ะ ตัวนั้นแหม หลุดกรงออกไปอะล่ะซั่นว่า บ่มีนกเล่นว่าขอนกไปฝึกจักโตแหน่ซั่นว่า ว่าสิให้บักอันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะกับหมอนี่ ขึ้นแล้วหมอนั่น เอาเว้าเรื่องอันเว้าเรื่องอันเรื่องโยนพะเนียดลงมาให้ฟังหน่อยนะ
ฮะ
เว้าเรื่องโยนพะเนียดจากป่าปลายไม้ลงมาให้ฟังหน่อย เออน่ะนายเว้าตำราสู่ฟังหยังแหน่เกาะ ตำราเฮาสิเลือกนก
อัน ตำราหยังมันแล้วแต่คนมักดอก
บ่ว่าอิหยังทรงเป็ดกับหลังแอ่นๆอิหยังน่ะนายเว้าสู่ฟัง
อันกะ ว่าอันคันพ้อนกอันต่อได้อัน หมู่หลังมันแอ่นๆยามมันยืนมันเฮ็ดหลังแอ่นๆคือจั่งอัน เป็ดเทพนั่นแหม
เออเออ
แล้วก็ปีก ยาวๆมันบ่ไขว้กันก็มันจิกกันก็ได้
อืม
จงไว้จักตัวเนี้ย
อ๋อฟังหาเห็นมันเฮ็ดจั่งซั้นมันดอก
บ่ยามนกมันยืนจั่งมันหยังจั่งนะ
เห็น เออ มัก
คันมันเป็นหลังหลังมันเป็น แอ่นๆนะ
ครับ
อัน เขาไหล่นี่มันก็ตั้งๆเสมอกันแต่ว่ามันบ่นูนมามันสิเป็น
ครับ
แบบปีกมันสิแอ่นๆคือจั่งเป็ดเทพคือเห็นเป็ดเทพ
ครับ
นั่นล่ะ
เก็บไว้แหน่ว่าติ
เดี๋ยวไว้นะเดี๋ยวไปเลี้ยงมักนกแนว
อืม อืม มันมีความหมานความหยังบ่
ที่เลี้ยงมาก็ ยามมันเป็นต่อมันก็ นกมันก็เอานกดี
อืม
เอาขึ้นหม้องไหนมันก็ขันขึ้นไว้นำต้นกล้วยก็ขัน
หลังแอ่นๆนี่น่ะนะนาย อืม
อืม ยังรถขึ้น
เสียงหยัง แล้วที่นี่ว่าอั่น
เคยเลี้ยงมาสองตัวแล้วหมู่นกคือทรงเป็ดนะเป็ดเทพมันสิเฮ็ด
อืม
หลัง
แอ่นๆเอิกๆหย่อนๆนั่นแม่นบ่
เออเกินเดือน
อืม
หลังแอ่น
หมานแท้
เลี้ยง ง่ายหมานกมันบ่ขี้คร้าน
อืม
แต่ที่นี่มันก็ บ่ได้เลือกต้น ขันนำ
อืม
เอาไว้จั่งใดมันก็ขัน
ครับ
บ่คือนกลางโตนกลางโตมันเอา แล้วแต่ใจมัน
ครับ
คันคนบ่นี่ก็ โยนลงมา คัน สมัยตะกี้ก็
สมัยแต่กี้เป็นจั่งใดเกาะ
เออ
เว้าสู่ฟังแหน่
คืออันไปต่อนกเนาะ
เออ
แต่อัน โดนแล้วละ
อืม
ไปต่อกับหมู่คนเฒ่า
อืมเป็นเด็กน้อยหรือเป็นวัยรุ่น
เป็นวัยรุ่นอยู่
อืม
ท่านได้ลูกได้เมียดอก
แบบใดล่ะ
ตะกี้เห็นบ่มีสาวเนาะก็มีแต่อันขึ้นเทิงต้นไม้เนาะ
ครับ
ขึ้นไว้นำต้นกระเดาแหล้ว
เออ
อยู่กลางทุ่งนาไปนอนอยู่นำเถียงเนาะ
อืม
นอนก็บ่ขันจักเทื่อนกป่าก็ขันนกคนก็ขันบ่ขันจักเทื่อก็ ขึ้นไปเอาก็โยนแหมอัน พะเนียดลงมาแต่นำต้นไม้เลยแหล้ว <laughs> ป่าเขากำลังเขียวแน่เหลืองแน่แหม
<laughs> เออ เออ
ง่วยบ่เงือดมึงได้ว่า
เออ
เอามา ทงมาปลาบ่ขันบ่หยังมึง
เล่นไว้เนี่ย
ฮะ
เล่นไว้เนี่ย
เอาไปเฮือน
งวดหลัง
เอาไปเฮือนใส่กรงขันแอกแอกแม่น้
โอ ย แต่สั่งเนาะแนวนี้เนาะ
เออมันก็ยังว่ามัน เลือกต้นหมู่นี่
อืม
คันต้นพุ่มหนาก็บ่ขัน
อืม
คันไปขึ้น ต้นน้อยๆคันเอาไว้ในเกินก็บ่ขัน
อืม
ต้องเอาไว้ ที่ปลายมอให้มันแนม กว้างหูกว้างตามัน
ครับ
บัดทีนี้ยามแซมบัดเนียดหนึ่งเด้อ เพิ่นว่า เอาอัน
อืม
ใบไม้แซมปกหลังพะเนียดมันว่ามันคือห้างมดแดง
อื
มันก็บ่ขัน
ม อืม
ต้องเฮ็ดให้มันเห็นฟ้าทั้งเทิงนำเพิ่นว่า
อืม เห็นฟ้านำบ่ได้เฮ็ดให้มันอุยุคือจั่งรังมดแดง
เออ เออเฮ็ดให้ห้างมัน เฮ็ดตุ่มๆไว้คือห้างมดแดง
ก็บ่ขันเพราะว่าบ่ได้มันบ่เห็นฟ้าเห็นอิหยัง
ก็บ่ขันตะกี้ บ่เห็นฟ้า
อืม
ยามนกป่ามาบินทางเทิงทางหยังมันก็ระแวง
ครับ
มันก็บ่นี่
โอ
มันก็เผลอๆมันบ่เห็นเนาะ
้ เป็นความรู้เป็นความรู้ สิได้ออกป่าแล้วทีนี้ ออกทางทุ่งนาที่เราไปทางนั้นโอ้คนเล่นหลายแล้วน้านาย
แม่นบ่
ไปมื้อนั้น เท่าหนึ่งได้15 16โต
<laughs> ต่อมาหยังพวก
เออเท่าหนึ่งได้ห้าโตโอ๊้ย
เอ
ก็เลยว่า
สมัย ตะกี้ไปต่อได้สองตัวเขาก็ซ่าหมดบ้านเนาะหมู่เล่นนกเขานำกันนี่
เนาะ เออ แม่นๆๆสิได้สิออกป่าแล้วทีนี้สิออกป่า
เอ๊ะคันว่าไปดอนที่ว่าเขามักก็พากันไป
ผู้ใดได้มันหมาน
ผู้ใดได้หมานก็มาฮอดเรือนเลยหมู่ อันมัก เล่นนกเขามาถามซื้อเลย
มาเบิ่งมาเบิ่ง
เออ
มาเบิ่งมาสืบ ข้างอาดอนใด โอ้ซุมื้อนี้หลายครับหลาย
ซื้อเลยแต่ว่าตะกี้มันบ่แพง
เนาะ
เขาให้เหล้าขวดใหญ่หนึ่งก็เอา
ซุมื้อนี้เด้จับบ่ได้เนาะน้านายเนาะ
เออ เออซุมื้อนี้ เป็นราคาหมด
เอาครับมื้อนี้น้านายเราก็แวะมาครับผมแวะมาเฮ็ดธุระ แวะมาเฮ็ดธุระก็เลยมานั่งเล่นคุยกันครับพี่น้อง กับพะเนียด ผมเอาไปให้จารย์เพชรเด้อพะเนียดอะ
เออ
เราว่าเราสิแก้ให้แก้ให้ไหม <laughs> บ่หยังเราว่าลวดมันอ่อน
เราเห็นตัวอันเราเฮ็ดมัน บ่เข้าตาเรา <laughs> เราก็บ่ได้ซีเรียสเนาะ
<laughs> บ่ได้ซีเรียสหรอกก็
เออว่าแต่นก
ว่าแต่นกครับ
มันบ่ออกมันก็ต่อได้แล้ว
เราว่าเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้ใหม่ก็เฮ็ดเดี๋ยวผมเฮ็ดให้ใหม่ระหว่างที่ก็โอ้บ่เป็นหยังครับ ว่างที่แรกว่าสิให้พี่เอกล่ะเห็นพี่เอกเลางานหลายนำ พี่เอกเลางานหลายคืองานเลานั่นย้านเลาบ่มีเวลาเฮ็ดก็เลยไว้ให้จารย์เพชรว่าเราบ่ได้เร่งแม่นบ่ล่ะ
เออก็ฝากขอบคุณเพิ่นไป
อืม เออฝากขอบคุณแหน่เด้ออาจารย์เพชรเนาะ
ก็ ขอบคุณแหน่เด้อ
เออ ครับในทีมงานเดียวกันนะพี่น้อง เฮ็ดเอาพะเนียดไปซ่อมไปเฮ็ดให้
ครับ
เอาแล้วสิถามว่า นกเนี่ยที่ว่า มันเลือกต้นน่ะ แล้วนี่มาบ้านขันคือเก่า
อันคือเก่า
โยนลงมาจากปลายไม้
เฮ้ยมันบ่ได้ย้านนะ <laughs> บ่แม่นนกบ่ได้ย้านเด้คนนี่บ่ได้เงิดมัน
<laughs> เออ ครับบอกกันบอกล่องแม่น้านายบอกล่องที่ก่อนน้านายที่มาเห็นรู้จักกับผมที่น้านายใส่สาวแล้วอยู่นี่
เออ
สาวบ่ได้ซักมันแหม บัดนี้มันโน้มลงมาแหมแล้วก็วางมันแหม
เออ <laughs> อันก็มันมีคลิปตัวนั้นนี่คนนี่สิเบิ่ง ว่า อันพะเนียดกับพะเนียดซ่านเดียวเนาะพะเนียดก็เก่าแท้สมัยมันก็หนักเนาะ
ครับ ครับ แม่น
ไก่มันก็ไก่อ่อนๆเนาะ
เออ
หาลางเที่ยอันเด้ขึ้นไปเด้ขึ้นไป
เออ
ถูกลมใบไม้มันพัดมา มาถูก
ลั่นปะ
ลั่นปั๊บ เอ็นลงมาเนาะ
เออ
ไปพูน
วาง วางซ้ำล้อรถน่ะเนาะ
เออพุ่นละ
พู้นแล้วซ้ำล้อรถพู้นละ
ตำรวจดำพุ่นละก็
ไปห่างไหม
4 เมตรพุ่นละไป เมตรสอง
<laughs> ไว้สาวไว้สาว
อันบ่ได้ซักเนาะ ไม่สาวตะเกา
เออ ครับ
เอาไม่ไป บัดนี้นี่ไปห่างไหม
ครับ
เอาคืนไปอีก หาลังเทื่อมันสบโอกาสมันก็เที่ยเดียวมันก็ได้อยู่
เออ
บัดใดลังเทื่อมันบ่สบโอกาสก็หาเที่ยวพุ่นแหล้ว
เออตัวสิขึ้นได้เนาะ
เออก็สิขึ้นได้
เพราะว่าเดี๋ยวสิบอกพี่น้องเด้อครับแต่ก่อนนี่น้านายเราไม่ใส่ไม้สาวอันเดียวยาวๆเลยครับไป แล้วทีนี้พะเนียดก็เป็นพะเนียดเก่าๆครับเพื่อผู้ใดตามคลิปตั้งแต่ผมไปบ้านน้านายแรกๆเนาะครับพะเนียดโบราณซักขึ้นไปแล้วทีนี้ เราสิแทงสาวขึ้นไปยาวๆเลยครับไปข้อง <laughs> ตั้งแต่พะเนียดลั่นปั๊บแล้วก็สิโน้มลงมาเอานก
เออ
วางไว้กับพื้นเนาะพี่น้องก็ขึ้นไปอีกก็ลั่นอีกก็โน้มลงมาอีกเนาะ
หาลังเทื่อสี่เทื่อห้าเทื่อจังได้อัน ค้างไว้เอาเนาะแต่ว่า
เออ
บัดแต่ย่างหนีวิทย์มันเอาคือเก่าบักร่องน่ะ
แม่น แม่นนกมันเล่นเนาะนกมันได้ใจเนาะ
ใส่เอาไว้นำต้นกล้วยเนาะ
อืม
พิงไว้หาหม่องมัดหม่องหยังบ่มีเนาะเอาออก
อืม
ต่อค้างไว้นำต้นกล้วยลมพัดมาแห้งไหลตกลงป่าเขาเขาดีทางกงมันอยู่ทางเทิงไง
เออ
ทางอันปะเนียดน่ะ
ครับ
อัน โตปะเนียดมันสักเจดีย์อยู่น้ำน้ำ
เออ
<laughs> ทางกงนกกูคือบ่ขันว่า
ถ้ามันแท้เกือบลงน้ำ
วัด บ่ได้แท้ย่างไปจอบเบิ่งพูนปะเนียดเกียบลงน้ำ
ครับ โอ้ยหลายหลายหลายคน เริ่มเล่นหลาย เริ่มเล่นหลายเริ่มไปเรื่อยๆหลายแล้วสิบ่มีหม้องไปต่อทันแหล้วทีนี้ <laughs>
บ่มีต่อก็มีแต่อั่น
ออกป่าแล้วเรา
บ่ออกป่าก็
บ่ออกป่าก็ออกทะเลแหละ ต่อไป
ทะเลทางพุ่นก็โอ้ต่อ
คนหลายบ่คนเล่นมีบ่
มันคนเล่นบ่มีหรอกแต่ว่ามัน ไปทางหม้องอยู่มันเขียนป้ายไว้เลย
ห้ามต่อนกบ่
ห้ามล่าสัตว์ป่า
อื มเขาอนุรักษ์เขาอนุรักษ์
เอออนุรักษ์สัตว์ป่า
เขาอนุรักษ์คันว่างั้นเขาอนุรักษ์คือจั่งป๋าตุ้ยเว้าแหละ ป๋าตุ้ยกับจารย์เขตว่าอยู่ว่าเขาห้ามเด้เกษดาซั่นน่ะ
แต่ว่านกหลายโพด
อืม
แล้วก็ อยู่ น้ำว่างน้ำหยังก็
บ่
ถือไปค้างไว้นำต้นไม้นำตามอะไรย้านนกมันลืมก็
อืมแม่นแม่นแม่นครับ
เอาไปค้างไว้บ่แม่นไปล่าของเขาดอกมันมาติดก็เอาคือเก่าหั่นล่ะ
อืม มื้อนั้นก็ไปตามได้ยินริวอยู่เดะมื้อที่ผมไปกับน้านายมื้อกาได้สองโตอยู่มื้อนั้น บักริวบ่ทันได้ได้ ได้ยินริวอยู่ มื้อนั้น ไปได้ยินริวอยู่บ่ทันได้ได้ดอกมื้อเราไปบ่แม่นริวดอก
อืม
ครับ จั่งค่อยไปตามอีกให้ ไอ้นั่นก่อน เขาเจ้าหว่านข้าวจักหน่อยก่อนเพิ่นบ่ทันได้หว่านข้าวมื้อนั้น
โอ้ยคันว่าเขาแล้วไม่อย่าไปเด้อ
แต่ว่าเขาจุดประทัด <laughs> คือว่าล่ะ
ประทัด ต้องหนีไปทางอัน เขากำลังเขียวช่วงเขาเปิดน้ำใส่
อืม ครับ
คันเขาเหลืองก็ประทัดอีกคือเก่าหั่นล่ะ
แม่นก็ข้าวเหลืองกับประทัดอีกคือเก่าทีนี้
ก็คือแถวบ้านเฮา
อืม
นกมันเดียวกับตามาหาไปบ่ปล่อยมันกินไปเป็นหยัง
แม่นโอ้ซุมื้อนี้ยาเขาเจ้าเล่นยานำเดะน่ะนายตายถิ้มซื่อๆเดะ
แม่น
ซุมนกเขานกหยังลงกินตายถิ้มเลย
นกพิราบนะ
อืม เอาโอเคครับมื้อนี้น้านายก็มาเบิ่งนกให้เนาะครับกลับมาเว้าเรื่องนก ตำรานกอิหยังก่อนน้านายว่าลูกหลังแอ่นว่าติ
หลังแอ่นคือเป็ด
หลังแอ่นๆคือเป็ดเนาะพี่น้อง หลังแอ่นคือเป็ด ผมก็ว่าผม เลาว่าเทิงก็ได้เอาเก็บไว้ท่าแหน่ เนาะครับเลามาเว้า สู่ฟังเนาะครับว่าหลังแอ่นๆคือเป็ดนี่ ข้างหน้าเก็บข้างหน้าใดเก็บไว้ถ่าแน่เนาะครับก็ลองเบิ่งเนาะผมก็บ่ทันเห็นจักโตครับบ่ทันเห็นคือกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวให้ได้ก่อนสิเก็บไว้ถ่าน้านายครับ เนาะคลิปนี้ซ้ำนี้ก็ซ้ำนี้ตัวเนาะน้านายเนาะ
ครับผม
ครับฝากติดตามไปเด้อครับพี่น้องครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง Jassada Sangdee ครับผม นี่ผมกับน้านายขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ